สวัสดีจ้า สาวเลยสิพาไปเก็บผัก บรรยากาศดีดีจ้ามื้อนี้ฝนบ่ตกแดดออก อากาศอุ่นขึ้น เมื่อวานหนาวเดี๋ยวพาไปเบิ่งผักจ้าแถวนี้ล่ะผักเสี้ยนป่าเยอะเยอะนี่น่ะไม่จะผักเสี้ยนป่าเธอจะเลยประกล้ากิน เยอะมากเลย เริ่มเป็นดอกอ่ะจะไปเก็บยอดผักกันเลยจ้านี่คือยอดผักอันพ่อใหญ่ฝรั่งมักจ้ะนี่แหละ เขาเอิ่นว่าอยู่นี่เขาเอิ่นว่าทำตำตำตำมียอดหนึ่ง มันจะขึ้นปีละเทื่อให้กินจ้ะรสชาติจะเหมือนเผือก เหมือนเผือกมาก นี่ยอดหนึ่ง
No, ciao. Sì, sono già passati comunque.
อืมนี่ยอดหนึ่งเอามาได้
Dove? Vada lì.
ความที่ ความที่เราอยากกินจ้าเราชวนมาเองไงเนี่ย เก็บผักป่าไฟไปเด้เด้ไปมีไฟไปเด้เด้เอาคุณเพิ่นได้ยอดใหญ่บนท้ายรูปให้หมู่เบิ่ง
Eh, Dio.
คักเนาะเอ้ยแนวเรามักจ้ะเราเลยพาชวนมาเก็บผัก ควรมักมักก็เก็บสิ
Questo? E basta?
Sotto. Qui.
Qua no.
No, qui, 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 qui.
Come no, da qui quanti, figa.
อ่ะ พูดนะ
Ne tenete che chi bei, figa, la ma fa la casa chi bei,
เพิ่นเก็บ ผัก
e fate le ratatouille.
เก็บไปชมไป
Anche buona in
สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับหน่อย
Serale buona, ma fai tanto.
Fai vedere.
Eh, fai vedere, prima li raccolgo, ostia.
เอ sta facendo video. เถียงกัน
Fina, eh.
อันนี้มันสิมามันสิเป็นเครือแล้วก็ขึ้นอยู่กับน้ำเนี่ยจ้ะ โอ้ แสดงว่าตาดีแท้มีแต่ยอดใหญ่ๆลงมา ถึงนะ
No, guardalo qua.
เนี่ยมันเป็นยอดใหญ่ๆ
Questo.
อันนี้ อันนี้ผักฝเรามักมักอันนี้นั่นนะเอาเก็บแต่ยอดใหญ่ๆฝรั่งเก็บผัก
Ani Falang. Falang. Falang.
เก็บผักป่าฝรั่งเก็บผักป่าว่าสิ
Guarda che
เพื่อนน่ะมีมีแต่ยอดใหญ่ๆอันนี้มันจะขึ้นปีละครั้งนะจ๊ะ อันรสชาติมันกลิ่นมันหอมหอมเหมือนเผือกเลยแล้วมากินทอดกับไข่แต่ถ้าเอาไปลวกกินกับน้ำพริกก็แซ่บจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บผักต่อด้วยจ้ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าได้หลายปานใดมื้อนี้ อันนี้มันเป็นน้ำเห็นบ่นี่ยอดนี่เนี่ยไอเขาจะมักอยู่กับน้ำไอของต้นอ่าแบล็คเบอร์รี่นี่จ้ะกินยากอยากกินคือหยังนี่มันหก <laughs> เบิ่ง สมกับเราอยากกิน <laughs> เอาเก็บหลายๆเด้อ <laughs> ฝรั่งเก็บผักป่า อันนี้เขาเอิ้นว่าปุ้งขี้โตปูนี่จ้ะ จะเป็นแค่หน่อไม้ฝรั่งป่า แบบนี้ อ่า ผักที่จะเก็บมากับพ่อใหญ่เมื่อกี้นี่จ้ะ อันนี้เขาเอิ้นว่าสปาเกตตีไม่ใช่เนาะ ทรัมทรัมตำตำภาษาแบกาโมตำจ้ะจะจะเป็นภาษาอิตาลีก็สิว่าหน่อไม้ฝรั่งป่าแต่ว่าสิบ่นิยมเอิ้นว่าหน่อไม้ฝรั่งป่าสิเอิ้นว่าตำจ้ะนี่จ้ะผลงานกับพ่อใหญ่เราอยากกินก็เลยพาเรามาเก็บจ้ะเก็บอ่าไปทอดใส่ไข่ให้เราจะเบิ่งในคลิปอ่า
Tam, Bergamasco.
ทอดใส่ไข่เด้อ จ้า ถ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวเลยนี่ด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้สาวเลยนี่ด้วยจ้าบ๊ายบายจ้า